จริงๆแล้วเอาง่ายๆเลยนะครับไอ้ตัวสินค้าเฮานี่มีแน่นอนแล้วก็บริษัทมีแผนการจ่ายตลาดชัวร์แน่นอนจ่ายแบบออนไลน์ได้พอ
ครับ
ถ้าลูกทีมเขาเติมปุ๊บ นะครับในมื้อนี้100 บาทก็ตามหรือ20 บาทก็ตาม
ไม่ได้แต่เงินสดเข้าบัญชีอย่างเดียว
มันจะเป็นเรียลไทม์ออนไลน์เข้ามาในระบบเลยนะครับซึ่ง
ครับอืม
ถ้าพี่น้องสมัครนะครับเพราะว่าสมัครฟรีอยู่แล้วนะครับสมัครได้เลยนะครับสมัครแล้วก็เติมนะครับไอ้คนที่ใต้องค์กรเขาเติมปุ๊บนี่เขาจะมีรายได้ทันที เป็นแสดงให้เห็นอยู่ ในแอปพลิเคชันในมือถือของเราโดยตรงเลยนะครับ
อ๋อเขาต้องโหลดติดตั้งแอปแม่นบ่
แมน แมนแมนครับนี่มันจะเป็นตัวนี้พอ
อ๋อ เขาไปโหลดอยู่ไสบาดนี่
มันจะอยู่ในเว็บเลยครับนี่ Smart Station ครับเขาใน Google นี่
อ๋อบ่ยากดอกบอกแต่หม้องก็พอ อ๋อเขา จะมีหม้องให้โหลดแม่นบ่
แมน แมนพอสมัครแล้วปุ๊บมันก็จะมีรหัสมี
อ่าโอเค
user ให้เราเข้าไป นี่คือสมาชิกที่ผม ขึ้นมา78นะครับผม78คนนะครับ
อืม
หน้าตาเป็นแนวนี้ ตัวนี้ไอ้ทดลองเมื่อกี้เนี่ยครับ เติมไป40 บาท ผมมีรายได้ทันทีเลย60 สตางค์ แจ้งขึ้นเลย
อืม
จาก
ไป400
ไอ้พิพิธแล้วเติมนะครับ
สถานะการเติมน้ำมัน 400อืม
ครับ แมนโต๊ะข้างล่างนี่คือ ค่ารักษายอด400นี่ผมยังบ่ทันได้เติม
ครับ
ถ้าผมเติมปุ๊บนี่ upline ผมจะมีรายได้ทันทีเลย
อืม
3 บาท
ครับ
จากคนหนึ่ง
อืม
คิดยังไงว่าทุกคนเติม400 บาท เราใต้องค์กรเฮานี่เติม400 บาท400 บาททุกคนนะครับ แต่ละคนเขาจะมีรายได้จากแต่ละคนนี่3 บาทโดยประมาณนะครับ ถ้ามีอยู่10 คนก็ได้30 บาท ถ้ามี100 คน ก็ได้300 บาท
ครับ
ถ้ามี10,000 คน ก็ได้ 30,000 ครับ
ก็ไล่เอาก็ไล่เอา บวกลบคูณหารเอา
<laughs> มันเป็นอย่างนี้ครับ
<laughs> อืม
มันเป็นโอ้จังสิว่าเลยเพราะว่าไอ้ข้อดีก็คือว่า นอกจากบริษัทนั้นสำนักงานใหญ่นั้นเพิ่นมีวิทยากรที่จะให้ความรู้ให้คำแนะนำเฮา
อืม
แนะนำชวนในสมาชิกสมัครเรียบร้อย ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดธุรกิจนะครับ ก็ไปฟังไปอบรมเพิ่นเปิดให้ ทุกวันเสาร์นะครับ เข้าไปอบรมไปฟังนะครับ
อยู่ศูนย์ที่ว่านั่นบ่
แม่นเขาจะได้มีพลังเข้ามาเขาจะมีความรู้
บ้านบ้านแกนบ้านแกนศูนย์อืม
นำมาแนะนำแล้วมาถ่ายทอดให้องค์กรเฮานำได้นะครับ
อืม สาม
คือผมเองจริงๆก็เพิ่งเข้ามาศึกษาแต่ว่าโดยมีอาจารย์ดีคือ ท่านไอศูนย์นะครับเพิ่นเป็น
อืม
ผู้วางแผนการตลาดเป็นผู้
อืมอืม
จัดแจงเกี่ยวกับ ระบบต่างๆเนี่ยครับอยู่เป็นคนภายในนะครับ ซึ่งก็มีความ เขาเรียกว่าใกล้ชิดแล้วก็มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ
ครับ
ถ้ามีข้อสงสัยก็ อยากให้สมาชิกทุกคนนะครับ เข้าไปฟังนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ มี อบรมฟรีนะครับ มีกาแฟมีเบรกให้พร้อมไหมครับพ่อ เออมีพนักงานต้อนรับอย่างดีอยู่หันก็มี
อืมอืมเยี่ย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 ม
มันจะมีไอ้ตู้ไอ้จุดเติมอยู่หัน
ครับ
ตู้หนึ่งนะครับ
ตู้ทดลองเติม
ครับ
อืม
เรื่องปั๊มน้ำมันในตัวของเขานี่ไอ้บริษัทจะมีรถ standby ไว้ได้รอคอยส่งน้ำมันนะครับ เวลาตู้เติมไอ้ปกติตู้ตามบ้านนอกเขานี่ปัญหาที่ประสบเจอก็คือ น้ำมันขาด
แม่น
บ่มีไผมาเติม เวลาเขาจะไปเติมเอ้าน้ำมันเบิด อันนี้เป็นปัญหาหลาย
บัดนี้ ไอ้ตู้บ้านเฮานี่ใช้ได้หรือยังบัดเบิดเบิดบ่
ครับ
เบิดสองตู้แล้วบ่
อ่า
อืม
ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เจอครับ กินบ่กินเหรียญก็มีบัดนี้
อืม
เออ อีกตัวหนึ่งก็ที่เห็นดูแห้งที่เป็นปัญหากับไอ้พี่น้องที่ลงปั๊มก็คือว่าพอมันมีปัญหามันพังสร้างกันนานมาซ่อมจังซี่นะครับ
อืม
แต่ว่า Smart Station ของเรานี่ตู้เติมเองของเรานี่ น้ำมันหมดเหลืออยู่50ลิตร ระบบจะแจ้งเตือนเข้ามาสู่ส่วนกลาง
มี
ไฟดังติ๊ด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 ระบบก็จะแจ้งเลยว่าน้ำมันบ้านในอยู่ไอ้บ้านหนองยาวนี่นะ
อืม
น้ำมันเหลืออยู่หน่อยเลยนะให้รีบมาเติมนะ
อืมอืม อ๋อ
เขาก็จะมีรถ standby รถน้ำมันอยู่สองคัน
ระบบระบบเขาแน่นอนอืม
เขาจะวิ่งมาเติมให้บ่ให้น้ำมันขาดนะครับ
อืม
นี่คือข้อดีในส่วนหนึ่ง
แล้วก็ถ้ามันลูกค้าจะไปเติมนี่มันเป็นไอ้ระบบทัชสกรีนมันจะเข้าใจง่ายบ่บาดนี้
ระบบทัชสกรีน เข้าใจง่ายแฮงครับตัวนี้อยากให้ไปเบิ่งเลย
อุ้ยสุดยอดเลย
ว่า
ตั้งแต่ผมทัชสกรีนมาหรือว่าเฮ็ดไปว่าเราจะไปเติมเงินตามไอ้ตู้เติมเงิน
อืม อืมระบบมันตัด
ตัวนี้ง่ายกว่าหลายเข้าใจง่าย
แม่
เป็น10 เท่า
ครับ
อืมตัวนั้นมันยังเป็นปุ่มกด
100 เท่า
ครับ
<laughs> ตู้ ATM แหละ
เป็นทัชสกรีนเข้าใจง่าย
โอเคครับผม มีหยังสิแนะนำลูกค้าก็แนะนำ
ครับ
จบ
ก็
ได้ครับ
จบแล้วบ่
ผมอยากให้พี่น้องทุกคนนะครับ ที่มีรถแล้วก็เติมน้ำมัน เราเติมทุกเดือนทุกเดือนนะครับ โดยบ่มีรายได้กลับคืนมาเนี่ย
ครับ ครับ
อยากให้มาเฮ็ดธุรกิจนี้ร่วมกันอย่างน้อยเราได้ใช้น้ำมันที่ ได้เงินคืนมาครับ
อืม ครับผม
นะครับบ่แม่นได้ใช้น้ำมันในเติมไปเติมไปเบิดไปเบิดไปนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเราอยากคิดมองเห็นว่าเป็นธุรกิจนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกแล้วก็ขยายสายงานนะครับ มันจะมีรายได้ตั้งแต่หลักสิบไปจนฮอดหลักแสนนะครับ
ครับผม
จ่ายจริงนะครับได้จริงนะครับ
ครับ
ผู้ใดอยากร่วมกับทีมงานของเราเนี่ยถือว่าเป็นทีมงานที่แข็งแกร่งนะครับตัวนี้เขาจะมีทีมงานไปหา บุคลากรหรือไปหาคนที่จะ สนใจมาเฮ็ดธุรกิจนะครับไปอยู่ใต้สายงานกับสมัครผ่าน คุณพ่อหรือว่าพี่พีชได้เลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
กดแชร์กดไลค์กด Subscribe แน่เด้อ